เก๋ปะ
เก๋แฟชั่นเข้ากับชุดมากค่ะ
เธอต้องลองไหม
ไม่ต้องก็ได้บางที
อ้าว
บางทีเก็บทองไปลองอย่างอื่นบ้าง ว้าว คนเกาหลีเขาต่ออะไรกันอะไปซื้อแซมบ้าได้ปะ ทุกคนสวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ข้างหน้าร้านมาดิสาขาฮันนัมนะคะ เมื่อกี้เข้าไปและเข้าไปมาแล้วก็ได้ของกันมาคนละถุง ถ้าเกิดมาวันเสาร์หรืออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนน่าจะเยอะแต่วันนี้มาวันศุกร์นะครับตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วก็คนไม่เยอะเลยนะครับตอนนี้มารอคิวอยู่หน้าร้าน solsot สาขาฮันนัมนะครับ ตอนนี้น่าจะรอคิวมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ
เกือบแล้วค่ะชั่วโมง
อันนี้เราไม่มีเบอร์เกาหลีนะครับเขาก็จะติดต่อเราไม่ได้แต่ถ้ามีเขาก็จะให้ลงเบอร์ไว้แล้วก็ถ้าได้คิวเราจะโทรมานะครับแต่อันเนี้ยถ้าเราไม่มีเบอร์เกาหลีเราก็ต้องมารอหน้าร้านนะครับแบ่งกันแบบมารอ อืม อันนี้หน้าร้านระหว่างรอก็จะมีเป็นน้ำข้าวโพดนะครับ
คนละกระป๋องให้คนละกระป๋อง
เขาจะให้อ๋อเป็นชาข้าวโพดเหรอให้คนละกระป๋องนะครับรสชาติเป็นไง <laughs> พรีเซนเตอร์เกินอ่ะ
Amazing Kwangdong.
อ้าว
Taste it for the first time. Let's taste together. Thank you. Taste it or miss it. Thank you.
สโลแกน
นี่นะครับชาข้าวโรดพูด
โอ๊ยสัตว์
เหมือนไก่ทอด
อ้าว
<laughs> ฉันว่าออกแนวเป็นซังข้าวโพด
ไม่คือตอนแรกเรา perceive ว่าเป็นน้ำข้าวโพดไง แต่จริงๆมันคือชาข้าวแต่จริงมันคือชาข้าวโพด
อยากกินเป็นนมข้าวโพด ไอติมข้าวโพดจองกุก
อ้าว แต่พอรู้ว่าเป็นชาข้าวโพดปุ๊บก็โอเคนะ
รู้แล้วเหมือนกินป๊อปคอร์นแบบเป็นน้ำจืดๆน้ำป๊อป
น้ำป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นซุป
น้ำป๊อปคอร์นจืดๆป๊อปคอร์นรสแบบ ไม่ใส่เลยเลยรสเกลือ
อ๋อโอเคเธอต้องลองไหม
ไม่ต้องก็ได้บางที
อ้าว
บางทีเก็บทองไปลองอย่างอื่นบ้าง
คือหลากหลายเรื่องราวละทิ้งไหม
เอาไปเลย
อ้าว
ฉันเอา
อ้าว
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 ไม่ได้นะคะ
ใจมาละ
ใจมาแล้วได้ละ อันนี้เรารอมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ได้กินเลย
เจ็ดเนาะ
อ้าว ฉันนับผิดเหรอเรามาประมาณเที่ยงคืนป่ะแต่อันนี้เจ็ดโมงเช้าเนาะเออเออเออเราโดนเล่นแล้วคนไทยคนแรกเพื่อนคิวสี่สิบสามเราคิวสี่สิบสี่ทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าเราคิวสี่สิบสี่มันไม่เป็นมงคลนะอันเนี้ย
ใช่ ยกเลิกไปไม่กินแล้ว
เราแนวเป็นแบบเป็นแก๊งอันธพาลอะตามแบบว่าซอกตรอกซอกซอยอะ
ก็จริงเนอะแล้วอันนี้เคียวมาจิ้มฟันปะ
และลุงกิ๊กเคี้ยวปลาหมึกย่างแบบที่มันเป็นหนวดปลาหมึกออกมา
นะ
ได้เข้ามาแล้วอากิกีอธิบายการกินนะ
ได้เข้ามาแล้วนะคะ เหมือนว่าเขาจะให้ตัก ด้านบนออกมาใส่ถ้วยก่อน
นี
นะคะ
่
อืมเออ
อันนี้อ่านนะไม่ได้ดูรูป
ใช่ใส่ซอสลงไปใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็ให้เอาน้ำซุปอะเทลงไปในหม้อที่เหลือ แล้วก็อีทค่ะ อ๋อ
อ้าว
อ้าว
อ้าว ก็มีนะคะภาษาอังกฤษ
จบ
แต่แกอ่านภาษาเกาหลี
Mix the rice and put it
ได้นี่
แกถนัดเกาหลีกว่าปะ
ถนัดเกาหลีกว่านะคะ เพราะอยู่ที่นี่
Mix the rice and put it
มา
อยู่ที่นี่มากี่ปีละ
สักสิบแปดค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็คืออยู่ไทย อยู่ไทยไม่นาน
อยู่ไทยประมาณรวมๆสองร้อยวันไหม
ที่เหลือออสเตรเลียปะ
ออสเตรเลียแล้วก็แคนาดาแล้วแต่ว่าอยากไปตรงไหน
เอา
ชาวเน็ตงงละ
คือออกแนวไอ้นั่นละโรบินฮูดเหรอ
อ้าว <laughs> เขาพูดว่าไงนะใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าพนักงานร้านเราเป็นคนเกาหลีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ ให้ใช้ translator
เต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  ว้าว ว้าว
กินให้คลุกให้เข้าด้วยกันก่อนนะ
อันนี้คลุกทั้งหมดเลยใช่ไหม่
ใช ทั้งเนื้อแล้วก็ไข่แล้วก็ผักนะคะ น่าจะเป็นต้นหอม เข้ากัน
ว้า
แบบนะคะแบบนะคะ
ใช้แรงนิดนึงเนาะ
อืมมันติดหม้อเมื่อคลุกเสร็จก็ให้ตักใส่ถ้วยนะ
ตักแยก
ตักทั้งหมดใส่ถ้วย
แต่ไม่เชื่อได้ปะ
พวก พวกแกเป็นแม่ครัวชาวเกาหลีอะ
ถ้าไม่ทำตามไม่อร่อยนะ
ลุงเก๊กแกออกแนวขูดหมดเลยอะฉันว่ามันไม่ต้องขูด
อ้าว
อย่าหมดอย่าหมด
หมดปะ
อ้าวโอเคงั้นตักกลับนะคะเดี๋ยวเสียฟิว
อ่ะ
มันเหมือนข้าวต้ม
เขาบอก pour three spoon of no runny
มันดูเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
powder
<laughs> สรุปน้ำล้างชาม
อุ้ยกิน เมื่อกี้เอาเข้าปากไปหนึ่งคำ
อะไรปะ
งาเป็นงาชัดมาก
นี่มันต้องแบบนี้นี่อ้าว
หรอ เราปิดหน่อย เรากิน เรากินอันนี้ให้เสร็จแล้วค่อยมากินอันนี้
พี่รีวิวข้าวก่อนอ๋ออันนี้พี่รีวิวไก่ทอดเลยไก่ทอดเป็นไง
มันเหมือนแบบไทยๆมากเลยมันแบบว่าพริกอะ
อ้าว
เผ็ดนิดนึง
อืม
ใส่ซอส อืมเนื้อนุ่มเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดหมู กินอันนี้เสร็จแล้วนะครับต่อด้วยอันนี้ที่ในหม้อที่เราใส่น้ำไปแต่ไม่แน่ใจว่าใส่น้ำเยอะไปไหมเพราะเขาบอกให้ใส่แค่น่าจะสามช้อนอันนี้นะครับแต่อันนี้ใส่ประมาณ หนึ่งเหยือกอ่ะ
เออหมดหมด
คือเอาหมดเกลี้ยงอะ
อุ๊ยตรงข้าวข้างๆมันจะมีความเหมือนแบบว่าติดติดหรือติดหม้ออ่ะ เนี่ย จืดจืดข้าวต้มเนาะแล้วข้าวพองอ่ะ แล้วมาใส่ในนี้ดีกว่า
เออข้าวพองอาจจะใส่ข้าวต้มอร่อย
อืม
โอเคจากไทยต้องมีแมทอีนี่และดงอี
อ่ะไม่กินมาละ
หมาล่าก็ต้องกินนะคะ อยากได้กางเกงมากนะซื้อแต่เสื้อ
ออกแนวจืดหรือกินไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับเช็คบิลมาแล้วนะครับตกห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยครับทุกคนนี้เราจะขึ้นไปตรงถนนนะครับบันไดคือสูงสุดๆไปเลย อุ้ย ที่เราขึ้นบันไดเหนื่อยๆแบบเมื่อกี้ก็เพราะว่าเราจะมาที่ Marithe Francois Girbaud บะบะบะ
เอานะ
เอาร้านดูออกแนววางกล่องออกแนวแมคโครอะ
โอ้นะตกแต่ง
แมคโครแมคโครขายส่งอะ แต่ถ้าในห้างจะ feel ขายปลีกนี่นี่อยากมาลองหมวกอะอ่าโดนกันซีละ
มีตรงไหนลดราคา
มันดูเล็กปะ
ไม่มันปรับได้ไงอันนี้มันแน่นสุด
อ๋อก็จริง
ไหมพรมที่เขาถือกัน
โหเท่าไหร่
แกแกว่ากันซีนปะ
อ่ะอืม
อะไรสี่หมื่นเก้า
แอป
แอบแพงอีก อุ้ยดูสภาพก่อน
คือ เอ็กซ์ แอล มันดูเล็กอะ
อ่ะจบ
ก็น่ารักดีนะ สี่หมื่นเก้าพันสาม
ไม่ค่อยเป็นแก
อ่ะ
ไม่ให้นะ
ไม่ค่อยเป็นแก
เหมาะนะ
เอา
อ่ะโอเคเอาเลยเหมาะนะแล้วเดี๋ยวพอเช็คบิลปุ๊บ
ออกแนว
แล้วพอเช็คบิลปุ๊บ ไหวเหรอ
มาต่อกันที่ซองซูนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนู้น งงละเขาต่ออะไรกันมีใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อยนะครับ
อยากอ่านเลยอ่ะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้คนเกาหลีเขาต่ออะไรกันอะ
อยากข้ามไปดูเลยอ่ะไม่รู้ว่าหรืออยากข้ามไป
แกว่าอะไร อยากรู้อะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามไปได้ปะ
แล้วฉันใส่เสื้ออาดิดาสคือมันเป็นฉันนะคะ
ตัวคือต้องให้
แกว่ามันเป็นอะไรอะ
แต่พี่ไปอ่านแถวก่อนนะ
เออ ฉันว่ามันคือแบบ feel exhibition มากแกว่า เนี่ยข้างในแกมองไปดิ แกออกแนวงงปะเขาตรวจพาสปอร์ตด้วยนะ
ค่ะ
เหมือน feel มีแอลกอฮอล์งง
ใช่มีแอลกอฮอล์นะคะมา
เหมือนมันเป็นแนวแบบว่าอีเวนต์แบบ archive
ของ
archive item อะ item รุ่นแบบว่าฮิตฮิตอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ฮิตหรอกรุ่นแบบ X กันอะไรแบบเนี้ย รุ่นอาจจะรุ่นดังอะฉันว่า
ใช่รุ่นดังหลายๆรุ่นนะ
เนี่ยแกดูเลย
เยอะ
รุ่นดังต่างๆ อันนี้แนวคนไทยคนแรกเนาะแกเนาะ
พี่ดูดิสีน่ารักอ่ะ
แซมบ้า
ใช่ว่าซื้อรองเท้าแล้วมา custom เพิ่มได้หรือเปล่าแบบผูกโบอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอเราซื้อรองเท้าซื้ออันไหนอ่ะเราซื้อแซมบ้าได้ปะ ทุกคนสรุปเมื่อกี้นะครับ Adidas ไป lucky draw แล้วก็ได้สติกเกอร์มานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังไปที่สแตนออยนะครับ ลงสถานีแล้วก็เดินมาแบบเข้าซอยมานิดเดียวก็ถึงเลยนะครับ นี่ถึงแล้ว นิดเดียวเอง ใกล้ๆ อ้าวเพื่อนอยู่นี่อ่ะ แล้วเหมือนมันจะมีแบบว่าได้กาแฟฟรีอะไรด้วย
ฉันไม่ซื้อเลยสแตนออย ที่ไม่ซื้อ
แรงอีก
อุ้ย
ขอขอดู
อุ้ยเขามองอะไร
ติดติดอีวินิวบาลาหรือเปล่า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไปร้าน ยี่สิบเก้าซีเอ็มแล้วก็ไป
มันมีสองร้านนะกิน
ถ่ายรูปหน้า Dior แล้วก็ไปที่
เออดูหน้าดิเหลืออะไรอ่ะ
Gentle แล้วก็ไปที่ Gentle Monster นะครับ มี Exhibition Collection Bowl นะครับ
โอเคตามนี้ เลย
เอ่อมีวันนี้วันแรกครับ
ห้าร้อยห้าร้อย
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
แปดร้อยเจ็ดสิบเมตร
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เป็นคนไทยคนแรกนะครับ ที่ได้ไป Gentle Monster อันนี้นะครับ เพราะว่าเป็น Pop Up อันใหม่ นี่ร้าน ยี่สิบเก้า ซี เอ็ม อ้าว เป็นแนวคาเฟ่เหรอ มีหลายอย่างนะครับในนี้ ยี่สิบเก้า ซี เอ็ม ซองซู อุ๊ยไม่ได้
แล้วแปมได้มายังอ่ะ
แบบยังไม่ได้นะ เราคนแรก
เรามาก่อนแปมบอก
คือมันมีแค่นี้อ่ะ
เขาเขาฟากที่มันสนุกนะ
ทุกคนมาแวะกินอันนี้ก่อนนะครับ ไอติมปลาที่มีถั่วแดงอร่อยมาก ไม่กรอบแต่อร่อยอะครับ ไอติมอร่อย มีถั่วแดงข้างใน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้าน House By แล้วต่อด้วย Gentle Monster นะครับ มาถึงแล้วนะครับ House By จะอยู่คนละฝั่งกับ Cafe Dior นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เน้นเป็นแนว
เข้าแล้วนะ
เน้นเป็นแนวถ่ายรูปซะมากกว่า
เข้าแล้วนะ
แก่เข้าฉันไม่เข้า
วีละ
วี
พีท คือพิมพ์
ตอนนี้ หลังจากตะกี้ตะกี้ไปไหนนะ
เรากำลังจะไป Gentle มอนกีกี้ค่ะ
ตอนนี้ไปไหนนะเอ้ยเมื่อกี้ไปไหนนะ
House by เมื่อกี้อยู่ที่ House by นี่ซื้อกาแฟด้วยแก้วน่ารักมาก
อ๋อ เมื่อกี้ อยู่ที่ House By แล้วก็ แก้วน่ารักมาก เขาตกแต่งร้านน่ารักมาก แล้วก็
น่ารักจริง
ใครคะน่ารักอะไรคะ
เอ้า
น่ารักเลย คือน่ารักเกินอุ้ยฟิลมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เรากำลังไปที่ Pop Up Store ของ Gentle Monster นะครับ มันจะเป็น feel Pop Up Event มากกว่า Pop up event เพราะว่าร้านตรงเนี้ยมันไม่ใช่ร้านที่มีอยู่ตลอดนะครับ ปักไปที่ Layer สี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับใครที่จะมาแต่ก็ แต่ถึงเวลานั้นที่ลงคลิปก็ไม่น่าจะมีอันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว พาไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะเพื่อใครที่ไม่ได้มาช่วงนี้ก็จะได้เห็นจากเราไปเลยเนาะ
คนไทยคนแรกค่ะ
ก็คนไทยคนแรกของจริงก็เปิดวันแรก ถ้าตามใน Naver Map น่าจะ ผ่านถนนเส้นนี้ไปแล้วก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับ แกว่าจะเจอปะหุ้ยเจอเจอฉันเห็นแล้ว ฉันเห็น Gentle Monster ละ ฉันออกแนวเห็นละ
แรงแรงโอเค
ฉันเห็นแล้วนี่ไง ป้ายเนี่ย นี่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 อุ้ยนี่นี่ป้ายอุ้ยนี่ เก๋มาก เก๋มาก ออกแนวเก๋ ไป เราไปดูข้างในกันครับ ไหนไหนอ๋อมีถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ Gentle Monster Bowl
ใช่อะยิ่งกว่า
ฮะ
เมซงมาเจล่า
ก็นิดหนึ่ง ไหนอ่ะ อุ้ยหัวคน หัวคน
คือมันเป็นแกเกิน
เก๋เนาะ แล้วมันเหมือนน่ะ แกเริ่มชอบ Gentle Monster แล้ว เพราะมันเก๋ใช่ไหม
แต่ ใช่แต่มันทำดีจริงเนาะ
มันเวอร์ มันเวอร์ มันชอบ
ดูดิ
ชอบเล่นเวอร์ อันนี้ อันนี้รุ่นนี้สวย
แค่นี้คือมันใหม่แบบ
รุ่นโบใหม่ล่าสุดลงขายวันนี้
ฉันว่าใหม่กว่าเมซงมาเจล่า
ใช่ ใหม่ล่าสุดเลยวันนี้วันแรก
เราแกซื้อปะ
ไม่เอา
จะต้องคุกสิ่งอ่ะ
เอาไหนขอลองหน่อย
ฉันว่ามันแบบแรงเนี่ย
อุ๊ย พอดี
แรงมากถือว่าเท่าไหร่
ไหนลองดูราคานี่
ไม่มีบอก
นี่
ไม่มีราคา
อ้าว
ตักภาพคืออะไร
แรงและแปลกแปลก สวยอ่ะ รุ่นนี้ก็สวย รุ่นนี้ก็ โอเคอ่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบว่าไม่
แต่ค่อนข้างหนักเนาะ
อันนี้ อันนี้จะแบบไม่ได้พอดีหน้ามาก มันก็จะมีรุ่นที่เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ง่ายๆ รุ่นง่ายๆแบบนี้ก็มี นี่ นี่รุ่นง่าย
อ๋อคือเป็นคอลเลคชันโบแต่ว่าอ๋อก็คือเป็นเป็นดาวเป็นอะไรเป็น
ๆ อ๋อ มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
feel เนี่ยมันคอลเลคคือเป็น feel ดาว
อ๋อเป็นเน้นดาว เน้นอะไรเนาะ
เป็นดาว
นี่ฮะทุกคน รุ่นนี้สวยอ่ะ ห้าแสนวอนไปเลย เก๋ปะ
เก๋แฟชั่นเข้ากับชุดมากค่ะ
แปลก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 แต่สวย อ๋อ มันเป็น Gentle Monster X Star Club เหรอ Star Club คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เข้าไหมทุกคน
เนี่ยเป็นดาว
อันนี้รุ่นอีแว่นมันดูหนาแข็งแรงมากเลยอะ แล้วมันก็ทรงใหญ่กว่าหน้าด้วย
คือไม่เคยไม่เคยแบรนด์ดัง เป็นฝรั่งเศส เด็กดาว
วิพื้นมันแบบดูลื่นๆ
ลองขอนี้ครับ Can we try take a photo?
คนนั้นหล่ออะ ตัวแม่นะคะ
ฮงเหรอ มันแฟชั่นมากเลยเนาะ
แต่
กาแล็กซี่อ่ะ
Galaxy เอ็กซ์ ไนน์
นี่นี่ไง
Evening เออ Gentle Monster Bowl
มันไม่ของ
ทำไมมันไม่ยอมขึ้นไปข้างบนเท่าลูกตาเรา
อ๋อ
เนาะมันไม่ยอมเห็นคำว่า Gentle Monster ต้อง
หล่อนเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่
<laughs> ใช่ ฉันเป็นผู้ช่วยนะคะ
นี่
คนไทยคนแรกนะคะ
คือตอนนี้มีช่างภาพช่างช่างวิดีโอ
คืออินฟูของจริงนะ ช่วยจ้างหน่อยนะคะ เพราะเพื่อนเงินจะหมดแล้วนะคะ จ้างหน่อยนะคะ
เมื่อกี้ไปฟินกันมาที่ Gentle Monster นะคะ ฟินมากฟินมากแบบว่า ด้วยความเก๋ความอะไรความ branding มันทำแบบดีมากเราแว่นก็เก๋สุดๆเลยแบบ
ที่ว่านั่ง นั่งไหวปะ
fulfill ละมาถึงเกาหลีละ เพิ่งมาถึงเกาหลีวันที่ เจ็ด และตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ Onion Cafe มันมี feel แบบจัด ขายกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะ จัดแบบน่ารักน่ารักนิดนึง อันนี้ Onion Cafe Seongsu นะคะนี่
แกคือเราเที่ยวเกาหลีแบบใหม่เกินอ่ะ
แกมันเกินอ่ะ
ที่ไหนบริการเด้นเนาะ
นี่น่ารักมาก อันนี้เขาคือแบบมาจัดใน Onion Cafe เลยนะครับ น่ารักมาก แล้วอันนี้ร้านมันมีความแบบเป็นร้านดังสุดๆนะ แล้วเขามา co ได้อะเนาะ หรือความจริงเป็นกระเป๋าเป็นของ Onion อุ้ย ข้างหลังมันเป็นสวนครับทุกคน อุ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ฟินอีกแล้วเหรอ น่ารักมาก
เฮ้ยมันราคาได้อยู่นะห้าหมื่นวอนนี่
นี่
ถ้าซื้อแบบ
เนี่ยนะครับเขาให้ใบนี้มา
ถ้าซื้อปุ๊บเป็นคนไหนคนแรกอีกปะ ที่อยากได้ใบนี้ ใบแบบน่ารักไหม
ไหน ไหนก็อยากได้เหรอ
มันน่าจะมีมันจะมี crossbody ปะ
ก็ลองไปดูราคา
มันคล้ายๆนั่นไง ที่เป็นแบรนด์สิงคโปร์ชื่ออะไรนะ
อืมแบรนด์อะไรไม่รู้
Beyond the Wine
อ๋อ ลุงกิ๊กจริงๆ ตรงเนี้ยมันคือปกติอ่ะ เขาจะให้คนที่แบบมาคาเฟ่มานั่ง
อ๋อ แต่เปลี่ยนมาเป็น
คุ้นๆ ใช่ จริงๆ ตรงเนี้ยเป็นโต๊ะที่แบบนั่งคาเฟ่ด้านนอก outdoor
อันนั้นเค้ก Rolling Pin นะคะ
แต่เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ อุ้ยอันนี้อ่ะ เนี่ย
ใบใหญ่ปะ
อ๋อ เป็น feel ผ้าแบบนิ่ม
หรือมันคืออันนี้เหรอวะมันใหญ่ไปปะ
น่ารักน่ารักอุ้ยการจัดการอะไรอุ้ยไอที่เป็นขนผ้าขนหนูน่ารักมากหกพันเหรอ หกพันหรือหกหมื่นอันนี้ผ้าอะไรอ่ะ
แพง
ถ้าแบบขนขน
ถูกกว่าลาวิดอ่ะ
อุ้ยนี่น่ารักและเอาออกแนว
ไม่ไม่ไม่เอาหรอ ไม่
อ้าว
เลอะเทอะละ
เขาวางตรงนี้ไง
อ๋อคือออกแนวตรงธีมเกิน
พี่ว่าผ้าไหน พี่ว่าไซส์ไหนน่ารัก
อันนี้
สี่หมื่นเจ็ด
หรอ ซื้อให้แม่ดีไหม
น่ารัก
เนาะ
เอาไปกระจกแล้วเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารักไอ้อุ้ยสีเขียวใช่ไหม
คือใจที่จบละเพราะว่าตัวตัวที่
น่ารักอะมันนิ่มอะ เนี่ยครับทุกคนมันคือคาเฟ่นี้
คือเดินเจอเองเออเอง
เออ แต่มันเป็นอันฮิตแบบคนมาตรงนี้เยอะ
แล้วฝนก็ไม่ตกสักทีเนาะคือเริ่มสนุกละกับโซล
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าว
เริ่มละ
เพิ่งถึง
คือออกแนวเบื่อ
อ่ะเอา
ออกออกแนวเบื่อของกินเบื่อ
เริ่มเริ่มชอบงาน art งาน collab
ก็แกฝังหัวฉันตลอดว่าเดี๋ยวเราไปฮงแดทุกวันเดินไปนั่นแหละเดินไปละก็ไม่มีอะไรนะ
<laughs> เดินแล้วก็เอาเหมือนเดิม
เออ เอาก็
อ๋อฉันว่ามันฮงแดทุกวันตอนนั้นนะโอเคเพราะว่าฉันพักฮงแด
เอาก็ตอบ พอนอนฮงแด อ๋ออ๋อแต่ฉัน get ละลงจะบอกว่า Gentle Monster เป็น feel Balenciaga ก็อาจจะจริง
ก็จริงมันจะเน้นแปลก
แต่มันจะมีแต่มันจะมีความแบบเอเชียเข้าไป
ฉันว่ามันเน้นเก๋แปลก
แล้วสมมติถ้าเกิดเป็นแบรนด์ Balenciaga เปิดตัวปุ๊บเขาทำ feel นี้ปะ
ก็นิดไม่ไม่มีไม่มี
ไม่เนาะไม่ค่อยป่ะมันดูมันจะดูเป็น fashion week ไปเลยเมื่อกี้ว่าปะ
ฉันว่าแนวที่สร้างอะไรขึ้นมาจะแนวเกาหลีแต่ก็แต่ก็จะพูดเกาหลีไม่ได้เพราะว่าจริงๆก็เคยเห็นหลักๆแค่
เอเชีย
Gentle Monster Tambourine อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าอาส่วนตัวอย่างสมมติว่า
นึกออกปะ
Dior จัด pop-up let's say ตรงพารากอนหรือหลุยจัด
อ๋อมันก็แค่นั้นมันก็แค่แบบเอาพ็อปมาตั้ง
พี่ก็ไม่ไม่ เออคือไม่ได้รู้สึก
แต่ mood ไม่ถึง
หรือเป็นเพราะมันเป็นไทยแลนด์
อาจจะ ก็ด้วยฉันว่าฉันว่าการแข่งขันการแบบความคิดสร้างสรรค์หรือแบบ
แบบแบบแบบเขาไปทำ
ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ออกมาแบบ คนที่ริเริ่มมามันยังไม่มี
เช่นสมมติ Dior จะ pop-up ที่เกาหลีก็อาจจะจึ้งใช่
ทำแล้วทำแล้ว
เนาะแต่แบบแก get feel ไหม แบบ Tamburins หมายถึงว่า display มันเลยจึ้ง
เป็นม้าเป็นอะไรเนาะ
เราก็ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ต้องแบบ
เป็นม้าแล้วเป็นม้าตกมาจากชั้นสองปะ
ก็คือมึงเราเราพวกเนี้ยเอาจริงก็ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบโอ้โห high-end แบบหลักแสนนะครับปะ
และราคาดีเมื่อเมื่อยิ่งเมื่อก่อนอ่ะก็จัดแบบนี้แหละแต่ราคาดีกว่านี้นะ
เออ Gentle ใช่ปะ
อะละอะละ ห้าพันสี่พันห้าพันรุ่นรุ่นลองลองอ่ะ
ใช่ ก็คือมีค่าเท่า มีค่าเท่า ชาโตสตูดิโอไหม
เอาก็
ราคา
อ่าใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม let's say ว่าแบบสมมติว่าแบรนด์ไทยแบบว่าแบชาราอะไรเงี้ย เปิดตัวเขาก็จะมีความแบบทำเป็นธีมแบบไปจัดที่เขาใหญ่จัดที่โรงแรมมันก็จะเริ่มมันก็จะมีแหละ
อ๋อเออ เป็น mood เนาะฉันว่ายังไงคือเมื่อกี้เกือบซื้อแล้วนะเพราะว่าเข้าไปปุ๊บแล้วแบบ mood มันได้มันสร้าง mood แล้วพอใส่พอไปลองพอไปลองออกมาปุ๊บเอ้า
ห้อง
แล้วแบบด้วยแสงด้วยอะไรมันทำให้ด้วยแสงด้วย prop ด้วยอะไรมันแบบมันอินอะมันทำให้อิน เกือบจัดมาละ เพื่อนไปไหนแล้ววะ
เสียงอะไร
อ้าว ใช่ไหม เยี่ยมมาก
หินจากออนเนี่ย
เรามาต่อกันที่เมียงดงนะคะ วันนี้ จะแบบว่าเก็บตกพวกอะไรที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะ พวกรองทงรองเท้าที่มันไม่มีที่ฮงแด แล้วก็จะเป็นแบบสตรีทฟู้ดอะไรพวกเนี้ยนะคะ
หยิบเองซุยจ้ะเดี๋ยวตักน้ำให้นะคะ
อุ้ยโทษ
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
ถ้าใครที่จะมาลงสถานียูจิโร่อิวกานะครับหนึ่งกาครับ แนะนำว่าเป็นทางออกที่หกดีกว่านะครับ เมื่อกี้ลง เอ้ยไม่ใช่ ทางออกที่เจ็ดเมื่อกี้ออกมาทางออกที่หกแล้วต้องข้ามถนนไปนะครับ อ้าวเหรอ ออกมาเจ็ดเหรอ อ้าว ออกผิดอะไรเนี่ย อ๋อ ก็ทางออกหกถูกแล้วนะฮะ ตามในเน็ต นี่เริ่มด้วยไก่กระป๋อง
ไก่ทอดไก่กับต๊อกป้ามีต๊อกเอ้ยหรือไส้กรอกหรืออะไร
ใช่ว่าตอบ
โอเคเริ่มแล้วไป คือมะเขือเทศช็อตอะ
แปลกแปลก ซอสมันเหนียวไปหน่อยอ่ะ
กิมจิจัดเต็มอ่ะ
มาเลยเป็นหมู feel แบบหมูสามชั้นเนาะแล้วก็
เป็นไส้กิมจิ เบคอนห่อกับกิมจิกับหัวหอมหอมใหญ่
เออ ร้อนปะ พ่อพ่อ พ่อพ่อ ข้างนอกมันเกรียมๆกรอบๆอยู่เนาะ ต่อด้วยร้านจาจังเมียน เหลืออันนี้จะเป็นร้านดัง ไม่ก็ดังมานานแล้วเขาก็ดูมีรูปที่เป็นดูเก่า เจ็ด
เลิกแน่เลิกแน่
ร้อนบอ
ไม่ค่อยค่ะกระเป๋าให้ทีหนึ่ง
เค็มๆหวานหวานเส้นนุ่มๆเนาะ
ว่ามีเนชั่นช่วยมากเลย
ไดฟุกุที่ใฝ่ฝันที่ฝันถึง อ้าวทำไมหน้าเป็นงั้นล่ะ
เออ
เหงือกระบบ ลากฟันไปอยู่เนี่ย
ต่อ ต่อก่อน
อืมอืมสตรอเบอรี่หวานไดฟุกุนุ่มบางๆอร่อยมากซื้อสิบอันแถมสองนะอยากซื้อสิบอัน
ซื้อให้ใครกิน
กินเอง
จัดดิ
จากหน้า
ชูโรสธรรมดาจบ
จบทุกคนกลับมาจากเมียงดงแล้วนะครับ วันนี้ฝนตก เราก็เลยมากินไก่ทอดข้างโรงแรมที่พักนะครับ ชื่อว่าเนเน่ชิคเก้น
จะเทน้ำทิ้ง่
นี
และนี้
อันนี้เป็นแบบซอส feel แบบหวานหวานปะ
spicy
spicy อ๋อ spicy แบบ hot เลย อันนี้เป็นแบบทอดทั่วไป แล้วก็อันนี้เป็นเป็นแนว creamy อะไรปะ
แป้งบาง
แป้งมาโอเค เซตนี้นะครับสามหมื่นวอน แล้วก็รามยอนเขาให้แบบทำเองแบบ
สองพัน
self นะครับสองพันแล้วก็ข้าวสองพันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน อุ๊ย เป็นรายการปะไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่เอาละเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นรายการมาก แกแกเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้น่าจะฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ลืมกีตาแกปิด
บ๊ายบายสปอนเข้าได้นะคะ
คือพยายามขนาดนี้แล้วสปอนนิดนึง
เดี๋ยวสปอน